ผ่านแอปเป๋าตังที่เมนูเป๋าตังสุขภาพ Health Wallet สาม จองผ่านสายด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่ง และกด แปด ได้ทุกวัน ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น และ สี่ เฉพาะพื้นที่กรุงเทพ จองผ่านทางไลน์ ยู ซี บี เค เค อย่าลืม จองคิวนัดฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ เมษายนหกสี่
ฮัลโหลค่ะ
ครับครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ทุกวัน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
บัวหลวง เอ็ม Banking ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพกรุงเทพ
สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ ช่วงที่สองของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับ คุณอมรรัตน์อยู่ในสายแล้วนะครับ คุณอมรรัตน์จะเล่าอะไรให้เราฟังครับวันนี้
เอาเอาไอ้ตรงนี้ก่อนเมื่อกี้ก็คือที่คุณยศศิริพูดก็คือ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือไม่ไม่ได้ล็อกดาวน์นะคะ ก็เริ่มมาสองสองวันแล้วเนาะ
อืม ครับ อืม
แต่ว่าก็คุมเข้มมาแหละสิบแปดจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงอ่ะก็คือจังหวัดที่มีการติดเชื้อเยอะๆนะคะ อ่าโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยแหละเชียงใหม่ชลบุรีนะคะอ่าทั้งหมดเนี่ยมีสิบแปดจังหวัดทีนี้เนี่ยถามว่าเอ๊ะแล้วเอ๊ะมาตรการเนี่ยมันมันไม่ใช่ล็อกดาวน์แล้วมาตรการคืออะไรบ้างก็คือปิดสถานบันเทิงผับบาร์อาบอบนวดนะคะร้านอาหารนั่งทานได้นะคุณยศศิริ แต่ว่าได้ถึงแค่สามทุ่มแล้วก็ในร้านอาหารเนี่ยคืองดจำหน่ายแอลกอฮอล์นะคะ อ่าแล้วก็งดกิจกรรมที่รวมกลุ่มกันเกินห้าสิบคนถ้าเกิดว่าจำเป็นก็บอกว่าต้องขออนุญาตแต่ถ้าภาวะแบบนี้มันคงไม่มีใครไปขอเนาะ ว่าไหม
ขอแบบจำเป็นต้องกินเหล้าอย่างเงี้ยมัน
เนาะก็ ไม่ไม่หมายถึงว่าถ้าถ้าจะรวมกลุ่มกันเกินห้าสิบคนเนี่ย
<laughs> อ๋อ อ๋อโอเค
นะคะ แล้วก็งดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ยกเว้นสมาชิกในครอบครัวนะคะ
อืม
งดการเรียนการสอนในห้องเรียนปิดสวนสนุกงดเครื่องเล่นในห้างสรรพสินค้าทีนี้เนี่ยโรงเรียนเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ ปกติเขาเปิดเท่าไหร่สิบหกพฤษภาไหม
อืมไม่รู้เหมือนกัน
สิบเจ็ดพฤษภาปีนี้ปีนี้ก็ต้องเป็นสิบเจ็ดพฤษภาคมตอนนี้อย่างเมื่อเช้าเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเขาก็พิจารณากันอยู่นะคะว่าตกลงเนี่ยสิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยจะเปิดได้หรือเปล่านะคะณเวลานี้ยังยังเป็นไปตามกำหนดเดิมที่สิบเจ็ดพฤษภาคมอยู่นะคะคุณยศศิริแต่ว่าถ้าหากว่าไปถึงช่วงเวลานั้นน่ะ
ครับ
เกิดมันยังมีการระบาดเยอะอยู่อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะอย่างวันนี้ลดลงแล้วก็ยังเป็น
อืม
หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนนะคะถ้าเกิดว่ายังระบาดเยอะอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะเลื่อน
อืม
ไปเป็นหนึ่งมิถุนายน นะคะแต่ว่าอันนี้คือเดี๋ยวเขาดู สัญญาณจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดหรือว่าสบคอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาค่อยจะพิจารณาสถานการณ์ตามคือคำสั่งสบคณตอนนี้อย่างเช่นพื้นที่สีแดงเนี่ยก็คือไปถึงสิ้นเดือนนี้ก่อน แล้วก็ดูว่า มันจะดีบ้างขึ้นขึ้นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามคนอ่ะ
แต่ สามคนใช่
อืม อืม
ก็ คือคือรอบรอบหลังนะคุณยศศิริรอบรอบเนี้ยไอ้รอบสามเนี่ย
อืม
เหมือนว่าอาการคนเนี่ยติดเชื้อเยอะ แต่ว่าอาการรุนแรงเนี่ยเท่าที่เราเห็นนะนะหลายๆคนเนี่ยก็คือ อาการไม่รุนแรง มากนักแต่ว่ามันจะไม่ดีมากๆสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวไง อย่างอย่างท่านหนึ่งเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ซอยทองหล่ออายุห้าสิบหกแล้วนะคะ
อืม
ทีนี้ก็กลับบ้านต่างจังหวัดไปก็ไม่รู้หรอกว่าว่าตัวเองติดโควิดแล้วปรากฏว่าไปป่วยเข้าโรงพยาบาลได้วันเดียวเสียชีวิตเลย
<coughs> อันนี้เป็นโรคอะไรอยู่แล้วนะฮะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นโรคอะไรอยู่ก่อนนะคะ นะคะ
อืม
อย่าง ทีนี้ยอดผู้ติดเชื้อคนไทยวันนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คน รวมผู้ป่วยสะสมเนี่ย สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง รายแล้วนะคะ
อืม
หายป่วยไปแล้วเนี่ย สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด รายเสียชีวิตสามคนทีนี้ก็เท่ากับว่าคนที่ยังป่วยอยู่เนี่ยก็ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด รายซึ่งซึ่งตรงนี้เขาบอกป่วยรักษาตัวอยู่แต่ไม่แต่เขาไม่รู้ว่ารวมไปถึงคนที่ยังหาโรงพยาบาลไม่ได้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่ารอบนี้พอมันมาเนี่ยมันมาแบบปัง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 เขาบอกคุณหมอบอกเหมือนสะเก็ดไฟอ่ะคุณหมออ่าคุณยศศิริมันกระจายกระจายกระจายไปเงี้ยทีนี้พอพอป่วยเนี่ยเอาเอาแค่เราเห็นใน
อืม
Facebook นะมีคนโพสต์เยอะมากเลยนะคะ
อืม
บอกว่า เอ่ออะไรอ่ะ หาโรงพยาบาลไม่ได้ยังรออยู่ที่บ้าน
เออนะ
นะคะแล้วก็รอที่จะเข้าโรงพยาบาลทีนี้ใครได้เข้าโรงพยาบาลไหนเนี่ยโดยหลักเนี่ยขึ้นขึ้นอยู่กับว่าคุณไปตรวจที่ไหนค่ะคุณยศศิริ
ครับ
คุณตรวจโรงพยาบาลเอกชนก็จะได้เข้าโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่ายกับโรงพยาบาลเอกชนนั้นหรือไม่ก็อาจจะเป็นอ่าอย่างอย่างเมื่อเช้าฟังข่าวคุณคุณหมอยกตัวอย่างให้อย่างเช่นโรงพยาบาลจุฬา เขาเขาก็จะมีลิงก์กับ hospital คือโรงแรมที่ที่ผันตัวเองมาที่เป็นเครือข่ายอะค่ะ
ครับอืม
ก็เข้าเข้าไปอยู่ในในโรงแรมอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ
อืม
แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าไปตรวจอย่างเช่นของกทมที่ก็ตรวจเชิงรุกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะถ้าอาการไม่มากเขาจะส่งไปโรงพยาบาลสนามซึ่งตอนนี้กทมเขาพยายามที่จะเอาศูนย์กีฬาทั้งหลายอะค่ะทำเป็นโรงสนามโรงพยาบาลสนามเลยทีนี้หลักการของโรงพยาบาลสนามเนี่ยคือส่วนใหญ่เป็นติดเชื้อไม่มีอาการนะคะคุณยศศิริ
อืม
ก็เอาเอาไปอยู่รวมกันเพราะว่าทุกคน
คือกักตัวเฉยๆใช่ไหมฮะอืม
กักตัวใช่ไม่ให้คุณออกมาปะปนคนข้างนอก
อืม
นี่ไปหาข้อมูลเจอแล้วคุณยศศิริเมื่อกี้ที่ถามมาว่าคนที่อายุห้าสิบหกปีอ่ะ
อืม
ที่เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ทองหล่อเนี่ยเขากลับบ้านไปบุรีรัมย์ค่ะ
อืม
ที่ว่าเสียชีวิตเนี่ย เป็นโรคประจำตัวคือมีความดันโลหิตสูงเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ
อืม
เขาบอกว่าวันที่สิบสามเมษายนมีอาการไอนอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน พอวันที่สิบเจ็ด สี่วันถัดมามีอาการเหนื่อยมากขึ้นหายใจติดขัด ก็เลยติดต่อรถพยาบาลมาเข้ารับรักษาในโรงพยาบาลปรากฏว่าอาการแย่ลงนะคะเจ้าที่เนี่ยต้องทำการฟื้นคืนชีพไม่ดีขึ้นแล้วก็พบเชื้ออ่าพบผลยืนยันติดเชื้อในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยพอวันที่สิบแปดเนี่ย โอ้พบเชื้อไม่นานเลยค่ะวันที่สิบแปดเวลาศูนย์นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีค่ะเสียชีวิตค่ะ
ครับ อาจอาจจะติดมานานแล้วก็ได้หรือเปล่าฮะแต่ว่าเพิ่งมาตรวจใช่ไหมฮะอืม
ก็ ใช่ใช่ ใช่เพราะมีอาการสิบสามไง
แล้วแล้วไม่รู้ติด
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเขาไม่รู้
ให้คนที่บ้าน เยอะไหม
เออเออไม่ไม่ไม่รู้ว่าคนที่บ้านเนี่ยติดหรือเปล่านะคะ
อีกคำถามหนึ่งคือคนที่เสียชีวิตเนี่ยฉีดวัคซีนไปหรือยัง
ส่วนผู้ ค่ะ
คือมันมีกรณีที่
คนคนนี้ต้องยังไง
ฉีดวัคซีนไปแล้วแล้วเสียชีวิตในต่างประเทศนะก็มี อืม
เท่าเท่าที่ฟังคุณหมอยงภู่วรวรรณจากอ่า โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยบอกว่า คนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมีโอกาสติดเชื้ออีกแม้ว่าจะฉีดครบโดสไปแล้วก็ตามนะคะเพียงแต่ว่า ถ้าติดอีกเนี่ย
อาการจะไม่รุนแรงอืม
อาการจะไม่รุนแรงที่คุณยศศิริบอกนี่คือเสียชีวิตเลยใช่ไหม
มีในต่างประเทศ
ไม่ ไม่ไม่รู้ว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
คือคือมีมีทั้งสองมีทั้งสองกรณีนะคือฉีดครั้งหมายถึงฉีดโดสหนึ่งกับทั้งสองฉีดสองโดส แต่ว่ามันมันคือโดยรวมแล้วจนถึงขนาดนี้ที่ผมอ่านมานะมันไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เคสที่เยอะอ่ะมันเป็น random มากอ่ะเพราะว่าเขาฉีดไปเป็นสิบสิบล้านแล้วใช่ไหมเป็นร้อยร้อยล้านแล้วนะ
อืมอืมค่ะค่ะ
ทีนี้เนี่ยอ่าคนอ่าเคสที่เกิดเสียชีวิตเนี่ยมันมีแบบหนึ่งสองอะไรเงี้ยมันไม่เยอะไง นะฮะถ้าเผื่อเทียบกับวัคซีนที่ฉีดเป็นร้อยร้อยล้าน คือโดยโดยรวมก็ยังคิดว่าวัคซีนมีผลดีนะ แล้วก็
มีส่วนดีค่ะ
วัคซีน แอสตราเซเนกาเนี่ยที่มีประเทศหลายประเทศนะทางยุโรปโดยเฉพาะยิ่งนะบอกว่าให้งดการฉีดสำหรับคนที่มีอายุน้อยนะแปลกนะบางประเทศบอกหกสิบลงมาบางประเทศบอกห้าสิบห้าลงมาบางประเทศบอกห้าสิบลงมาซึ่งมันเกิดความปวดหัวเพราะว่าบางคนเขาฉีดไปโดสหนึ่งแล้วอะ เสร็จแล้วคุณบอกว่าไม่ให้ฉีดพอไม่ให้ฉีดแล้วโดสที่สองทำไงอ่ะไปไปฉีดโดสอื่นหรือไม่ฉีดอะไรเงี้ยมันก็เกิดคำถามขึ้นนะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีบางประเทศเริ่มกลับมาฉีดอีกรอบนึงแล้วนะฮะอืม
อืม ค่ะ
ก็
เห็นเห็นเอ๊ะล่าสุดประเทศอะไรอ่ะประกาศแบบว่าขอซื้อแอสตราเซเนกาจากเดนมาร์กแล้วก็ประเทศอะไรอีกที่ไม่ยอมฉีดแล้วอ่ะ
อาจจะ
ไม่แน่ใจ
เป็นลาตินอเมริกาแอฟริกาเหรอ
ประเทศทางแอฟริกาอะไรหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหม
เห็นเห็นมีลาตินอเมริกานะเม็กซิโกพยายามไปซื้อจากสหรัฐอะไรเงี้ยนะซึ่งสหรัฐเนี่ยก็คงแบบมีตังค์นะไปซื้อไว้เยอะแยะไปหมดนะแต่ว่าคือเขาก็ยังฉีดไม่หมดนะสำหรับประชากรของสหรัฐเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่เขาเร่งฉีดได้เยอะมากเนี่ยมีวันบางวันนี่ทำสถิติเป็นล้านคนนะ
เออ อ่าค่ะ ค่ะ
นะฮะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็
ค่ะ ของของเมืองไทยก็ต้องยังต้องรอไปก่อน เอ่อ
ของเราก็ผลิตไอ้แอสตราเซเนกานะจะออกมาเดือนพฤษภาใช่ไหมฮะ
แต่ของเมือง มิมิถุนา
มิถุนานะอืม
มิถุนาห้าล้านโดส
อืม
กรกฎาสิบล้านโดสแล้วก็เดือนละสิบล้านโดสเป็นต้นไปทีนี้พอตอนนี้ระบาดกันเยอะใช่ไหม
อืม
ก็เริ่มเป็นห่วงว่าวัคซีนบ้านเราเนี่ยมันช้าไปหรือเปล่าเมืองนอกก็ฉีดกันเยอะแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
คือ อืม คือคือผมยังคิดว่าอย่างนี้นะคือประเทศไทยเนี่ยพูดจริงๆนะ
ค่ะท่านนายกก็เลย ค่ะ
เอ่อทั้งทั้งคนไทยและทั้งหมอไทยเนี่ยต้องต้องต้องยังไงอะต้องปรบมือให้คุณหมอไทยนะสาธารณสุขทั้งทั้งหมดเนี่ยหมายถึงบุคลากรทางแพทย์ทั้งหมอพยาบาลนะ แล้วก็คนไทยด้วยนะเพราะว่าถ้าคุณสังเกตดูนะในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี่ถนนมันโล่งมาก <laughs> คือคือคน
มากๆค่ะ
คุณไม่ต้องล็อกดาวน์เราไม่ออกเองอะไรเงี้ยเนาะเออเราเราล็อกตัวเองก็ได้เราไม่ออกก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งผมคิดว่านะ
ค่ะ
เอ่อการรักษาระยะห่างการจำกัดการไม่ออกไปสังสรรค์เนี่ยมันเป็นมันเป็นการเอ่อป้องกันที่ดีที่สุดนะนะฮะส่วนเรื่องวัคซีนเนี่ยนะคือจะช้าจะเร็วเนี่ยนะผมพูดตรงๆนะถ้ามีให้ผมฉีดตอนนี้ผมยังไม่ค่อยอยากฉีดเท่าไหร่เลยนะฮะ
ยังไม่มั่นใจใช่ไหมคะ
คือคือโอเคแม้แม้ว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือน้อยกว่านั้นเนี่ยแต่ถ้าเราเป็นคนนั้นขึ้นมาหรืออย่างแม่ผมเนี่ยซึ่งเป็นทุกโรคที่ที่เสี่ยงเนี่ยนะฮะเป็น
ค่ะ
เบาหวานความดัน โรคหัวใจไขมันอะไรเงี้ยเป็นหมดเลยนะฮะทีนี้เนี่ย คือเราจะเสี่ยงไปฉีดวัคซีนหรือเปล่าหรือว่าเราจะจำกัดคือรักษาระยะห่างเอาเองอ่ะซึ่งซึ่งถ้าเผื่อเราไม่ติดเชื้อเรารักษาระยะห่างได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะฮะถ้าเผื่อไอ้เชื้อนี่มันอยู่แค่สิบสี่วันอย่างที่ว่าเนี่ยคุณก็รักษาระยะห่างสิบสี่วันมันก็หมดแล้วอะ
อืม
ใช่ไหมเออตอนนี้ฉีดวัคซีนเนี่ยถามหมอด้วยนะผมผมพอดีพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยถามหมอหมอเขาพูดอย่างที่คุณพูดเนี่ยคือบอกฉีดแล้วมันก็ติดได้
ค่ะ
<laughs> เสร็จแล้วฉีดแล้วก็ยังต้องใส่หน้ากากรักษาระยะห่างอยู่แต่ว่าพอติดแล้วเนี่ยอ่าแกก็ไม่พูดชัดเจนนะว่าติดแล้วไม่ตายแต่บอกว่าติดแล้วอาการไม่รุนแรงแต่ไม่รุนแรงเนี่ยมันก็ไม่มีใครยืนยันว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ที่ไม่รุนแรงเพราะ
อย่างใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆคือไม่ติดดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ดีที่สุดป้องกันตัวเองค่ะ
เออ ป้องกันตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงเวลานะวัคซีนมันออกมาแพทย์มันพิสูจน์ได้แล้วว่าดีอะไรเงี้ยนะเราค่อยไปฉีดมันก็ไม่ช้าหรอก
ค่ะ
นะฮะอืมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
เอ๊ะ อย่างอย่างกรณีออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยเขาคุมการระบาดได้ดีเขาเขาไม่มีระลอกใหม่แล้วเหรอคะคุณยศสิริ
ก็มีนะนิวซีแลนด์มีระลอกใหม่เหมือนกันแต่ว่าเขาก็คุมได้คือเขาล็อกดาวน์ไง
เหรอ อ่า
ส่วนออสเตรเลียเนี่ยมันเป็นจุดๆอ่ะแล้วคุณประเทศมันกว้างจะตายออสเตรเลียแล้วคนมันน้อยไงประเทศออสเตรเลียมันเป็นทวีปนะคนออสเตรเลียเนี่ยผมจำไม่ได้รู้สึกไม่ถึงยี่สิบล้านคนอ่ะนะฮะ
อ่าค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันไม่เหมือนเนี่ยอินเดียอินเดียน่ากลัวมากคุณประชากรตั้งพันสามเสร็จแล้วประเทศมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นน่ะแล้วคุณเห็นนะคนอินเดียอยู่กันหนาแน่นน่ะขึ้นรถไฟกันโอ้โหแบบเพราะฉะนั้นโอกาสติดเนี่ยมันมันเยอะมากอะในอินเดีย
ค่ะ คือค่ะ เยอะอย่างอย่างประเด็นที่ถามเนี่ยเพราะว่าไปเจอข่าวชิ้นหนึ่งค่ะเขาบอกว่าวันนี้ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยเขามีเครื่องบินเที่ยวปฐมฤกษ์แบบไม่
อืม bubble อืม
แบบไม่กักตัวแล้วนะคะ
อืม bubble เป็น bubble นะระหว่างสองประเทศ
ซึ่ง คุย
อืม
คุยกันมาหนึ่งปีอะนะเป็นจริงได้ครั้งแรกนะวันนี้ส่วนประเทศไทยเนี่ย
อืม อืม
จะเริ่มกรกฎาคมมาไม่กักตัว ภูเก็ตแต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็คือต้องต้องรอไปก่อนนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่า
วันนี้คน คนไม่กล้ามา
เดือนสองเดือน เออแล้วเดือนสองเดือนเนี่ยจะคุมได้หรือเปล่าแล้วก็เชื้อรอบใหม่นะคุณยศสิริปรากฏว่าบางทีไม่ไม่แสดงอาการ
อืม อืม
อย่างวันนี้ก็มีนักร้องผู้หญิงคนหนึ่งเขากักตัวครบสิบสี่วันนะคะ
อืม
ตอนตอนเจ็ดวันเขาไปตรวจอ่ะไม่มีตอนนี้ครบสิบสี่วันปรากฏว่าเขาไปตรวจอีกทีนึงปรากฏว่าเจอ
อืม
แต่ว่าเขาเขาไม่มีอาการอย่างเงี้ยทีนี้ไม่รู้ว่าอย่างอย่างเคสอย่างเงี้ย เวลาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยต้องอยู่กี่วันเพราะว่าเขาก็กักตัวเองมาครบสิบสี่วันอย่างเงี้ยถือว่าเชื้อหมดหรือยังหรือว่าต้องอยู่โรงพยาบาลจนกว่าเช็คแล้วเชื้อหมดแล้วอะไรเงี้ย
ตั้งตั้งตั้งแต่แรกนะตั้งแต่แรกเลยนะที่มันมีมีการระบาดของเชื้อผมเคยอ่านเจอนะที่ประเทศจีนนะมีถึงยี่สิบเอ็ดวันนะคุณ
ค่ะ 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 อ่าใช่ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าสิบสี่วันแล้วหมดไงแล้วก็มีมีผู้เนี่ยผมสงสัยไงก็คือคุณเอาง่ายๆเนี่ยเด็กๆเนาะที่ที่เราเรียนมานะเขาบอกว่าเชื้อหวัดเนี่ยมันไม่เคยไปจากไหนไปจากร่างกายเราเลยมันอยู่ในร่างกายเราพอเราอ่อนแอมันก็เป็นอีกเชื้อหวัดมันก็ไวรัสอะคุณนะฮะแล้วก็อย่าง
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะอีสุกอีใสหรือเปล่าที่บอกว่ามันอยู่ในร่างกายเราอะแต่ว่าเราเราฉีดเราหายแต่พอพอหายเรียบร้อยแล้วมันก็ยังอยู่ในร่างกายแล้วนานๆทีพอร่างกายอ่อนอ่อนแอเป็นงูสวัสด์จริงๆแล้วมันคือเชื้อไอเนี่ยซึ่งซึ่ง
อ่า ใช่ ค่ะ
ซึ่งแล้วแล้วมันทำไมถึงไอ้ ไอ้เชื้อโควิดมันจะหายไปอ่ะทำไมมันมันไวรัสเหมือนกันทำไมมันจะไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นซึ่งอันนี้ผมสงสัยไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืมมันน่ากลัวนะเพราะว่าพฤติกรรมมันคล้าย
อ่า
เอช ไอ วี ด้วยมันเป็น อาร์ เอ็น เอ นะฮะซึ่ง เอช ไอ วี มันก็ยังอยู่ในมนุษย์โลก อยู่อยู่ในมนุษย์ในโลกมาตั้งหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วอะนะฮะอืม อันนี้ก็เป็นประเด็นนะเป็นประเด็นที่น่ากลัวครับอืม
ค่ะนั่น ค่ะ ณวันนี้นี่หมอพยาบาลทั่วประเทศไทยนะคะติดโควิดไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนนะคุณยศเดช
อืม
แล้วก็สามสิบสามคนเนี่ยติดเชื้อจากการทำงานเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะคนไข้ปกปิดไทม์ไลน์ค่ะ
อืม
คือคนคนไข้ไม่ไม่บอกข้อเท็จจริงไงทีนี้หมอพยาบาลเนี่ยเขาก็ใกล้ชิดคนไข้นะเขาก็ต้องรักษานะคะ
อันนี้คือหมายถึงคนไข้ไปรักษาโรคอื่นใช่ไหมฮะหรือไง
ก็จริง คนไข้ไปรักษาโรคอื่นแล้วก็ไม่บอกไงไม่บอกว่าไปไหนมาอะไรยังไงเสี่ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็พาเอาคุณหมอเนี่ยติดเชื้อไปด้วยอ่ะนะคะแล้วก็ล่าสุดตอนนี้นี่ถ้า
อืม คือมันหลายอย่างนะเดี๋ยวขอพูดประเด็นนี้หน่อย คือผมคิดว่าหมอพยาบาลหรือบุคลากรในสาธารณสุขทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ต้องผมคิดว่าต้องระมัดระวังตัวทุกเคสนะ อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยก็คือ เอ่อ มีคำถามจากเพื่อนที่เป็นหมอนะ บอกว่าทำไมหมอไม่ได้ฉีดวัคซีนก่อนน่ะ
ค่ะ
หมอกับพยาบาลเนี่ยมัน
ค่ะ
มันควรที่จะได้รับอันดับความสำคัญสูงสุด มีบางคนออกมาแซวบอกว่าถ้าไม่ดังคือไม่เป็นดาราหรือเป็นไฮโซเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีน ซึ่ง ซึ่งไอ้ประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ แล้วก็เรื่องชุดป้องกันเนี่ยนะอืม
แต่แต่แต่อย่างดาราไฮโซก็ยังไม่ได้ฉีดกันเท่าไหร่นะคะยังไม่เห็นมีใครได้ฉีดนะ
อืม ไม่รู้สิ แต่อันนั้นมัน มันอยู่ในสังคมออนไลน์นะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยก็อยู่ในวงการแพทย์เนี่ย
อ่า
เอามาแซว
คือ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 อย่างเคสเคสคุณหมอเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ฉีดครบเนี่ยอ่ามันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์แบบที่คุณยศศิริบอกแหละเมื่อแล้วก็อย่างเช่นโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนเขาบอกเขาได้โควต้าน้อยทีนี้
อืม
ทางคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ออกมาประกาศนะคะ
อืม
ดูว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าเข้าใจว่าภายในสัปดาห์นี้ก็บอกว่าจะฉีดหมอพยาบาลให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมอืมโอเค อันนั้นก็เป็นเรื่องดี
ค่ะ ค่ะ
สองเนี่ยต้องมีไอ้ชุดป้องกันเนี่ย
ค่ะแล้ว
ผมว่าหมอพยาบาลต้องมา เอางี้แหละ ถ้าเผื่อหมอพยาบาลป่วยหมดเนี่ย แย่เลยนะคุณ ไม่ใครจะมารักษาคุณอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะไม่มีค่ะค่ะ
อืม
ค่ะทีนี้เนี่ยตอนนี้ถ้าใครเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มีรวมสี่สิบเจ็ดจังหวัดแล้วนะคะถ้าคุณจะไปจังหวัดเขาเนี่ยเขาต้องกักตัวคุณนะคะ
อืมอืมอืม
ก็เพราะฉะนั้นก็คือพยายามไม่ให้เกิดการเคลื่อนย้ายแหละ
อืม
ว่ามันมันจะได้ป้องกันได้เพราะไม่นั้นเนี่ยไม่รู้ว่าใครไปไหนมาบ้างแล้วก็จากจากรอบวันเนี้ยไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยต้องรอดูนะคุณยศศิริว่าที่คนเดินทางสงกรานต์กันน่ะไปกันทั่วประเทศเลยอ่ะ
อืม แล้วกลับมาเป็นไงใช่ไหม
เออกลับมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีติดเชื้อเพิ่มหรือเปล่านะคะ
อืม แต่ว่าเที่ยวสงกรานต์นี้ตายเยอะกว่าเป็นโควิดแล้วใช่ไหมฮะ
เออ อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ตรวจโควิดรอบหลังๆเนี่ยเขาให้ตรวจหลายครั้งนะคะปรากฏว่า
อืมอืมอืม
อ่าอย่างนักร้องคนนึงอ่ะคุยคุยกับคุณเตยเมื่อวันศุกร์เขาตรวจเขาเขาตรวจครั้งที่สี่เจออ่ะ
อืม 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 อันนี้ก็อยู่ที่การตรวจชุดตรวจด้วยนะว่ามีประสิทธิภาพขนาดไหน หมดเวลาแล้วล่ะคุณอมรรัตน์นิดนึงนะ
ค่ะ
ก็คือตลาดหุ้นไทยปิดไปแล้วนะ สูงน่าภูมิใจบวกได้ ยี่สิบห้าจุดเก้าห้า จุดนะครับ เอ่อ บวกไป หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง จุดนะครับ วอลลุ่มนะฮะ ปริมาณการซื้อขายนี่ แปดหมื่นเจ็ จ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ปิดนะดูตามกราฟมันสูงที่สุดของวันนะแต่ว่าไปดูในตัวเลขนะฮะจุดสูงของวันนี้มันบวก ยี่สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง จุด เอาเป็นว่ามันปิดใกล้ที่สุดเลยจะเรียกว่าปิดที่ระดับสูงของวันก็ได้ ซึ่งอันนี้มันอาจจะส่งสัญญาณว่าพรุ่งนี้อาจจะปรับตัวสูงขึ้นเพิ่มเติมนะครับ วันนี้คุณอมรรัตน์จรูญสมิทธ์นะครับ
ค่ะ
ผมยศศิริ มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
บัวหลวง เอ็ม Banking ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ